<coughs> ครับสวัสดีทุกท่านอยู่กับผมเอง ผมเองนั่นแหละเออ CrosTaros อีกแล้ว ช่องที่นานๆทีจะลงสักคลิปสองคลิปสามคลิปก็ เรื่องปกติ <laughs> ก็โอเคข้ามมันไปก่อนเราได้อยู่กับ Five Nights Freddy อีกแล้วแต่เป็นเกมแฟนเมคที่ชื่อโคตร เรียนลิขสิทธิ์แต่ ช่างมันเถอะ เข้าเกมดีกว่า ก็เหมือนไฟหน้าปกตินั่นแหละ แค่เป็นอะไรนิดๆหน่อยๆไม่สนใจครับ
Howdy.
ยิ่งไม่ชอบรับโทรศัพท์ใครซะด้วยสิ อืม อ่าบอกกันว่าก็ก่อนที่ผมจะมาเล่นนะผมก็ทดลองเล่นไปแล้วสักสองหรือสามครั้งว่าเออประมาณสสามครั้งมั้งเออ ก็นั่นแหละก็มันไฟในปกติแค่ ผมมีปืน <laughs> ฮ่าเป็นไงล่ะไอ้พวกตุ๊กตาเวนเจอมีปืนเลยเข้ามาเรียงตัวเลย ฮ่า มีแค่ครึ่งตัวบนคิดว่าจะทำอะไรได้วะ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง ไอ้นี่มันจะเป็นหมวกอะไรสักอย่างแต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันคือหมวกอะไร อาจจะเป็นอะไรสักอย่างก็ได้แต่ไม่รู้กันช่างมันเถอะ ในนี้มีอะไรทำบ้างเนี่ย เฟรดดี้ใส่สูทผูกไทด้วยโอ้โห มันดูหน้า <laughs> โอ้หน้าก็โคตร
O cholera!
เก๋เลย
Czy to Freddy Fazbear?
เดี๋ยวสิ เอ่อ อืมก็มันไม่ได้ปกติ แค่หุ่นมันมีครึ่งตัวบนแค่นี้ไม่มีขา แต่ไม่มีขาก็โคตรเฮี้ยนแล้วเนี่ยขนาดไม่มีขาเนี่ยไอ้เหี้ย อ่ามาแล้วเห็นไหม ขนาดมันไม่มีขา <laughs> มันยังพยายามจะมาฆ่าผมโอเค มันสนใจละหรือไกลแล้วมั้งเนี่ยทำอะไรดีเปิดไฟเล่นนะไม่เปลืองพลังงาน อันนี้ power กดแล้ว อะไรไฟดับ อย่าเข้ามานะเว้ยมีปืนนะ มามาดิมีปืนนะ ไอ้ซิมากี่ตัวแล้ว เฮโดชิก้ามันก็มาแต่เฟดดี้มันก็นั่งเมายานี่แหละไปเติมตัวไหนมาเนี่ยเฟดดี้ ตอนนี้มันก็น่าจะอยู่แถวๆนี้เออนี่ไง ไม่เฮี้ยนเหมือน Five Nights Freddy Plus เลยวะ อันนั้นเฮี้ยนกว่ากัดกล้องด้วยนะประเด็นคือมันกัดกล้องด้วย ไอ้เหี้ย มายัง มายัง ไหนละอ๋อมามาละ นี่ขนาดมึงสองตัวมันแค่ครึ่งตัวนะเนี่ย เจ้าหลบสายตาข้าไม่พ้นหรอก ได้ไหม ไก่กับกระต่าย หรือเป็ดวะ เป็ดกับกระต่ายกับยามคนหนึ่งที่คิดว่า ไอ้พวกเฮียมันจะหลอกลวงคนตั้งหนาวะเนี่ยเฮ้ย ไหนไหมมีแค่ครึ่งตัวไอ้ไอ้ที่จะมาหลอกคือ มาชิก้ามีปืนนะเฮ้ยรู้ไหมปืนทำอะไรได้ ยิงได้นะ ปืนกระจอก มันจะถึงสองคืนให้ไหมเนี่ย ชิก้าอยู่นี่ไหม ชิก้าอยู่นี่ไหม ชิก้าไม่อยู่นี่เปล่า แต่ประเด็นคือบอนนี่อะดิ ชิก้าอยู่ไหนวะ เออนี่ไง นี่มันแค่ครึ่งตัวบนนะเนี่ยนะ เฟี้ยวเหรอเราอะ ชิก้ามาตรงนี้บอนนี่มาตรงนี้แสดงว่าชิก้าจะมาดักตรงนี้ผมจับ pattern มาได้ ไม่ชิก้ามันจะชอบผ่านประตูนี้มาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ เหี้ยอะไรเนี่ย เฟรดดี้ รู้นะว่าไม่มีขาแต่น้อยก็เดินมาก็ได้มั้ง กูมีปืนโว้ยมีปืนกูยิงด้วยเนี่ยกูยิงด้วย กูยิง มึงมากูยิง มากูยิงอ่ะมากูยิงกูมีปืนชิก้าไอสัตว์ มาหลอกกู มาดิ ไก่เหี้ย อยู่นี่เปล่า คุย <laughs> มาบอนนี่มามาต่อยกับผู้นี่ ไอ้พวกตุ๊กตาส้งติง มึงอีกแล้วใช่ไหมมึงอย่ามาตรงนี้นะชิก้า กูมีปืนและกูไม่เกรงใจเลยใช้มันด้วย ไม่ได้กินไอดอล เจ้าไปอยู่ใส เจ้าเสื้อเรื่องพญานาค ไม่เกี่ยว หวังว่าจะผ่านคืนนี้ไปได้ ขอให้ไม่โดนพวกนี้แล้วกินไส้แล้วกัน อืมเฟรดดี้ หน้าเคิร์มมากเลย นะเอาอีกแล้ว นะ เอ๊ฟ็อกซี่แต่ทำไมยังไม่เจอฟ็อกซี่นะ กูบอกแล้วชิก้ากูมีปืน กูมีปืน มาดิ เมืองกูก็ยิงได้อะลงไป ลงไป ศาสตร์ <laughs> มีปืน ไอ้ตุ๊กตาเวนเอ้ย ไม่ต้องมาดูกูบอนนี่ เกลียดมึง เฮ้ยเฟรดดี้ รู้นะไม่มีขาแต่ ไม่คิดจะเดินหน่อยเหรอ มันเอาอีกแล้วป่ะ กูไม่ให้มึงเข้าแค่นั้นแหละจบ กูว่ากูไม่ได้สั่งฮอทดอกนะ บอนนี่ มึงลงไป กูมีปืนไอสัตว์กูเห็นมึง ลงไปเดี๋ยวนี้ กูมีปืนนะไม่กลัวกูหน่อยเหรอ บอนนี่กูบอกให้มึงออกไป ไม่ฟังกันเลยวะ มึงไปเดี๋ยวนี้ ไม่มีเวลานั่งคุยกับมึงทั้งวันนะเฮ้ยเราแวงอยู่คนเดียวเนี่ยลงไป ลงไป ไอ้ศาสตร์ ไอ้เหี้ยกูโดนกระต่ายซอยจุไอ้ โอเคถ้ามันอยู่นี่แสดงว่าเดี๋ยวชิก้าก็มาละ อืม นะมาแล้วชิก้า ห้องนี้แหละ ส่วนบอนนี่ก็ อยู่ที่เดิม น่าเบื่อ นี่ขนาดมึงไม่มีขาเนี่ยโอ้ พวกมึงก็พยายามเนาะอืม เราอยู่ห้องสอง ห้องสองไม่เจอเอ้า ปิดเลยนี่ ทักทายกันเหรอ ไม่เล่นด้วยนะเอาจริง มีปืนนะชิก้ามันก็กูมีปืนแล้วกูใช้เป็น
A few moments later.
กูไม่ให้เข้า มึงโดนแบนชิก้าแบนจากประตูทุกประตูที่มึงกำลังคิดอยู่ สุบอนนี่กูด้วยอย่ามาเกาะหน้าต่างกู บอนนี่เอ้ยอย่าพยายามเลยพยายามไปแค่นั้นแหละ กังวลแค่มึงสองตัวเนี่ยแหละเนี่ย ไม่ไป กังวลแค่มึงสองตัวเดินไปเดินมาเนี่ยมีแค่แขนนะเนี่ย มึงใช้แขนเดิน ว้าว นะอยู่ด้วยกันเลย ไอ้เหี้ย ทำไมเข้าขาหมวกให้บอกแขนมึงออกด้วยวะ แน่แน่จะมาหาฉันละสิ จิก้ากูมีปืนมึงก็รู้ เอ๊ะ ชิปกูไม่รู้เหรอมึงจะมา ชิปกูไม่รู้เหรอมึงลงไปเดี๋ยวนี้บอนนี่มึงไม่ต้อง มึงมากูยิง พูดแค่นี้มึงมากูยิง มึงไม่ต้องบอนนี่ มึงหยุดบอนนี่มึงลงไป ไอสัตว์ ไอพวกตุ๊กตาดูมันซอยจุแขนกูดิ อ้าย อ้ายอยากจะต่อยกับเจ้าไอ้เหี้ยเอาจริงนะเล่นมาสามเล่นมาสาม part แล้วนะยังไม่ยังไม่ถึงคืนที่สองสองเลยนะครับ แต่อยู่คืนเดียวเนี่ย ต้องอยู่กับเฟรดดี้ กระพริบตาแบบใจเกเรกับอะไรสักอย่าง ที่มันพูดอะไรสักอย่างเนี่ยกับ มึงมีทีวีทำไมอ่ะไอ้เหี้ยทีวีมันเป็นยังไงแล้วโอ้ยเหี้ยกล้องหมุนหัวชิบหายแล้วเมื่อกี้ กูเกลียดมึงสองตัวมากเลยมึงรู้ไหมเฟรดดี้ยังทำตัวดีๆกว่ามึงอีกไม่มาใส่สูทเลยนะสูทแดงด้วยนะไอ้เหี้ย เนี่ยเขาแต่งตัวเรียบร้อยใส่สูทผูกไทมึงอะแต่งตัวอะไรกันไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ผูกเน็ตไทหรือโบไอ้นี่มันก็ใส่ชุดคาวบอยไอ้สัส เริ่มหมดแล้วกับเกมเชียร์เนี่ยละ เจ็บคอ <coughs> ตอนนี้ความรู้สึกแบบ อยากจะไปหาไม้มาต่อประตูตรงนี้ไว้เหลือเกินเนี่ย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  เนี่ยประตูก็ไม่มีโล่งๆเนี่ยปิดไว้เถอะ อย่างน้อยก็ประตูเล็กๆหนาๆใช่มาใส่ไว้ไม่ให้ตุ๊กตาเหี้ยนี่เข้าแม่ฟ็อกซี่เห็นแต่ภาพโปสเตอร์แต่ไม่เห็นตัวจริง ไอ้ตัวตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อยู่ที่เดิม pattern ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด ก็อยู่ในสองห้องนี้แหละ อ้าวไม่อยู่งั้นก็ห้องนี้ ไม่เข้า ไม่ได้สั่งอาหารไม่ต้องทำพิซซ่ามาส่ง ไม่ได้โทรสั่งด้วยซ้ำอืม นะได้อีกแล้ว บอกแล้วไม่ให้เข้า รับเฉพาะคนมีขาและสูงเกิน ร้อยห้าสิบ แต่พวกมึงไม่มีขา ชิก้ามึงแดกแบตกูแบตกู ชิก้า อี มึงเล่นแบบนี้เหรอ มึงมา มึงมาหากูมา อีตุ๊กตาเวนเอ้ย ไม่เข้า สัตว์ เอาไขควงแทงลูกตามันเนี่ยแหละ บอนนี่อยู่ตรงนี้ชิก้าอยู่ตรงนี้ ส่วนเฟรดดี้ ไม่ต้องถามอยู่ที่เดิม เฮ้อ รู้สึกใส่หูฟังไม่ถนัดแล้ววะ ชิก้า อยากดวลปืนใช่ไหม หืม อยากดวลปืนใช่ไหม แล้วบอนนี่มันอยู่ไหนเนี่ย น่า มึงถอยไปชิก้า มีปืน บอกมึงหลายครั้งแล้วนะถ้ามึงจำสเก็ตผีลูกเหี้ยเอ้ย ก็ไหนก็ไหนละผมมาแหละพัฒนานั่นแหละก็ขอตัดจบเพียงเท่านี้ตามสไตล์ของผม ผมเอง เย่ปิดคลิปแล้ว ถ้าชอบ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม มีเท่านี้เปล่าวะ เออนั่นแหละ แล้วก็แชร์ให้ใครก็ได้ดูดูมาดูคลิปนี้ แล้วก็กดไลค์หรือว่าทำหาเหวอะไรก็ได้แล้วไปรายงานกับ ทำ ดูดูเป็นไอ้ไอ้นั่นแหละเออนั่นแหละ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรก็ไว้เจอกันใหม่ บาย ไอ้เป็ด
O cholera! Czy to Freddy Fazbear? O, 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 o.